มีแมลงชนิดหนึ่งที่มันสามารถผสมสารที่อยู่ภายในร่างกายของตัวมันได้ จนกลายเป็นอาวุธชีวภาพที่ทรงพลัง มันมีชื่อเรียกว่าด้วงบอมบาเดีย หรือที่คนไทยเรียกกันว่าแมลงตดนั่นแหละครับ ซึ่งสารพิษนี้นะครับเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของสาร 2 ชนิด นั่นก็คือไฮโดรควิโนนและไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ โดยแมลงตดนะครับจะมีช่องท้อง 2 ช่องที่เก็บสาร 2 ชนิดนี้ไว้ เมื่อมีภัยหรือถูกคุกคาม มันจะเปิดช่องทั้งสองนี้ ให้สาร 2 ชนิดมารวมกันในช่องที่ 3 ที่มีเอนไซม์ตัวหนึ่งอยู่ และทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมี และความร้อน จนส่งผลทำให้เกิดแก๊สและแรงดันในช่องท้อง จากนั้นมันก็จะพ่นละอองของสารพิษออกมาจากก้นของมัน สารพิษนี้จะมีกลิ่นเหม็นและฉุนเป็นอย่างมากเลยนะครับ บางครั้งอาจมีเสียงคล้ายตดอีกด้วย และหากถูกผิวหนังนะครับ ก็จะเกิดอาการแสบร้อน และผิวไหม้